วิธีสานกลีบดอกไม้นะคะ ที่ทำจากใบเตย เรานะคะจะใช้ใบเตยนะนำมาแบ่งนะคะให้ได้ทั้งหมด 8 เส้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ในส่วนของเส้นแรกขวามือเราจะพับไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ เราจะสานแบบขัดศอกนะคะ ก็คือการที่เรานะจะสานขึ้นสานลงค่ะ สานสลับกันไปมาแบบนี้ค่ะ ให้เขาขัดเข้าหากันแบบนี้ เส้นที่2นะคะ เส้นต่อมาเราก็จะพับไปด้านหลังเหมือนเดิม และเราก็จะพับนะคะขึ้นลงสลับกับเส้นแรก แบบนี้นะคะ เส้นถัดมาก็ทำเหมือนกันค่ะ พับไปด้านหลังนะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราทำถูกหรือทำผิดนะคะ ให้เราสังเกตว่าถ้าเราทำถูก งานของเรานะคะ มันจะแน่นมากๆเลย มันจะสานเข้าหากันแบบนี้ มันจะเป็นสเต็ปของมันนะคะ เราก็พับอย่างนี้ไปนะคะ จนสุดเส้น เส้นสุดท้ายเลย เส้นสุดท้ายมันก็จะตรงแบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆพับไปด้านหลังเลยนะ พับไปแบบนี้อย่างเดียวเลยค่ะ จากนั้นนะ ก็นำมาขัดตัวด้านล่างค่ะ เส้นแนวนอนเนาะของเราเมื่อกี้ เราก็ขัดเข้าไป แบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาพับไปด้านหลังค่ะ พับไปด้านหลังแบบนี้นะ แล้วก็สอดใส่สลับกันขึ้นลงขึ้นลง ทำแบบนี้ค่ะ ทำไปจนสุดเส้นเลยนะคะ เมื่อเราทำสุดเส้นแล้วนะคะ เราก็จะค่อยมารัดนะคะ ให้เขารวมกัน เราก็จะได้เป็นกลีบนะคะสำหรับดอกไม้ ถ้าเราทำนะคะ ก็ทำ5กลีบทำไว้รอเลย เพื่อที่จะนำมาประกอบนะคะ เป็นดอกไม้น่ารักน่ารักนะนำไปจัดแจกันนำไปไหว้พระนะคะ หรือว่าจะนำไปเข้าช่อนะ ก็น่ารักมากๆค่ะนำไปประยุกต์ใช้นะคะ ได้ตามความต้องการความเหมาะสมเลย พอเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะเหลือแบบนี้ ให้เรานะคะ ป้ายไปด้านหลังแบบนี้เพื่อที่จะนำมามัดค่ะ มัดรวมกันเลยนะคะ ก็จะได้แล้วนะ1กลีบค่ะ ก็นำไอเดียนะคะ เล็กๆน้อยๆนำมาฝากเพื่อนๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ